สวัสดีครับพี่น้องชาว The Yong's Tour ยองพาเที่ยว วันนี้เราอยู่กันที่ Sky Hawk
ก็สวัสดีกับทุกคนนะครับผม วันนี้ The Yong Tour ก็จะพาคุณไปเที่ยว ที่เชียงใหม่ ใกล้ๆคุณก็ไปได้นะ วันนี้เราจะพากันไปที่ บ้านเทพเสด็จนะ บ้านปางไฮนะตำบลเทพเสด็จดอยสะเก็ดนะครับ เดินทางก็ไม่ยากนะ ก็มาทางแม่กำปองนะครับ เจอแยกแม่กำปองเลี้ยวซ้ายขึ้นมา เจอแยกน้ำตกเทพเสด็จเลี้ยวขวาขึ้นมาครับ เดินทางมาเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยจะเจอเนินอย่างเงี้ย ระวังด้วยนะ แคบนิดนึง ระวังรถสวนมา ใช้แต่ใช้เสียงนะครับ แล้วก็ตามเขาไปเงี้ย เนี่ยดู อย่าชะเง้อดูข้างทางนะ อืม อันตราย เนี่ย แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย บ้านปางไฮอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้นะ ตามมาเถอะป้ายมันบอกอยู่ ขี่มาเรื่อยๆนะ ประมาณสามกิโล นี่เจอนี่แหละ บ้านเก่าทรงโบราณโบราณสวยอากาศเย็นสบายสดชื่นนะ อุณหภูมิ อ่าไม่ถึงสามสิบ ยี่สิบสี่มั่ง ยี่สิบเจ็ดมั่ง แล้วแต่ช่วงเวลานะอืมดอกสวย แสงสวยนะ บรรยากาศน่าฟินอ่ะถึงแล้วแหละ เออ เนี่ย sky hawk cafe นะ โอ้นี่บรรยากาศของเขานะแล้วก็จะมีร้านบริการอาหารให้นะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีเชือกอะไรเนี่ย เนี่ยเหมือนเอ่อลุงลุงวิสเขาเนี่ย อืมลุงวิสเขาเล่นเนี่ย มาสี่จ่ายสามนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท ต่อคนนะครับ แล้วก็มีบริการกางเต็นท์ให้ด้วย แล้วก็เอาเต็นท์มานะสองร้อยห้าสิบบาท ไม่มีเต็นท์สี่ร้อยห้าสิบบาท พร้อมอาหารเช้าหนึ่งมื้อเป็นข้าวต้มนะเสียงดังได้
เมียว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 อืมเนี่ยเนี่ยตามมาทำไมมนุษย์เนี่ยเอาคนละครึ่งไปมียังลงเขาให้แล้วนะอืม
นี่อาหาร อ๋อ ดูนะ คนเสิร์ฟกับคนกินนี่ เหมือนกันเลย <laughs> นี่ชิมชิมไปนี่ น้ำก็จะมีพวกกาแฟโกโก้ชาทั่วไปนะครับผม อะไร นี่ ข้าวผัดนะราดหน้าแล้วก็น้ำ อืมสุดยอด นี่อันนี้ไคลแม็กเลย เป็นน้ำเมี่ยงนะคะ น้ำชาเมี่ยง นี่สาวสวยของเรานะครับผม อ่า
อะไรเนี่ยอืม อ๋อ อ๋อ ลูกลิ้นฮะ นั่นลิ้นปอง
อืมอยากเข้าไป อืมอืมอืมอยากเข้าไปนี่ช็อกโกแลต สวบ อืมอืมส้มตำนี่พ่อหนุ่มเก๊กหล่อเก๊กหล่ออะไรอืม อืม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  อืมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะ sky hawk ของเราแล้วก็ไอกาลาเล่นไอเนี่ย ใครรู้บอกช่วย โอ้โหจะหมุนกล้องทำใหม่นะอืมเวียนหัวอืม เอาละพอหอมปากหอมคอ หิวข้าวละอยากกลับบ้าน คิดถึงบ้าน ไปแล้วนะทุกคน ไว้ฝากติดตามด้วยกดแชร์ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย